สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็เป๋นสาระดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องแหมนะครับ วันนี้มาดูแปลงพริกของผมครับ แปลงพริกของผมจะปลูกในแปลงนาข้าวนะครับ ปลูกในนานะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เอามาดูแปลงกั๋นก่อนนะครับ แปลงพริกของผมจะมีความกว้างอยู่ 1 เมตร 80 เซนติเมตรนะครับ แล้วฮ่องก็กว้างประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ จะปลูกสี่ต้นนะครับ สี่ต้น 50 คูณ 50 นะครับ แปลงขนาดนี้นะครับ 50 คูณ 50 เซนติเมตร ปลูกสี่ต้นไปเลยนะครับ สี่แถวครับ สี่แถว สี่แถว สี่ต้นเรียงกั๋นเลยนะครับ นะครับ วันนี้มาดูวิธีปูเฟียงครับ ตังเหนือว่าปูเฟียงแปลงพริกครับ ก็ใจ๊เฟียงปูจี้นะครับ ใจ๊รถลากมาครับ เป๋นเฟียงข้าวโม่ เฟียงข้าวโม่นะครับ ตังเหนือฮ้องนะครับ ปูบางหนาก็นะครับ ก็นี่ครับ ผ่อครับ บ่หนาบ่บางเกินไปนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผ่อครับ ก็ยังหันดินอยู่ทำไรนะครับ เฟียงนี่ก็เก็บความชื้นได้ดีครับ นี่ครับ ผ่อครับ ประมาณนี้ครับ พ่อเน้อ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมบ่จะบ่ปูหนาเกินไป บ่บางเกินไปครับ เอาพอดีพอดีแค่นี้ครับ เพราะว่าผมปลูกไปแล้ว นี่ครับ ปลูกนะครับ ปลูกไปแล้วประมาณ 3 ไร่แล้วครับ วันนี้ก็ประมาณแหม 1 ไร่กว่าๆ ครับ แล้วแถวนี้ยังบ่ได้ไถเลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องลากเฟืองมาครับ ลากเฟืองมา ถ้าไถ ค่าตี้ลากเฟืองจะปุ๊ดครับ นี่ครับ มาดูวิธีปูเฟียงครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง บ่ยากนะครับ ถ้าเฟียงข้าวโม่นี่จะปูในแปลงพริกง่ายๆ ครับ บางคนก็หนึ่งไฮ่นาก็อาจเป๋นสองแปลงใหญ่ก็ได้ครับ แต่ของผมนี่ แปลงนึ่งผมจะปลูกสี่ต้นนะครับ สี่ต้นระหว่างแถว ระหว่างต้น 50 คูณ 50 ปูเฟียงขนาดนี้ครับ หนึ่งไฮ่นานี่ผมได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแปลงตอนนะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะ ถ้าจะได้แปลงห้องใหญ่ได้นะครับ ผมวางแผนเพื่ออนาคตครับ ในอนาคตผมจะจ้างคนมาเก็บครับ เก็บก็ใจ๊เก้าอี้นั่งเก็บนะครับ สบายๆ ใผจะยืนเก็บก็ได้นะครับ บ่ซีเรียสนะครับ นี่ครับ ทำร่องใหญ่ไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาปูเฟียงกั๋นก่อนครับ พ่อแม่พี่น้องครับ วิธีปูเฟียงก็ นี่ครับ ผ่อเต๊อะ ก็ไปปรับปรุงกับแปลงของพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ นี่ครับ ไปปรับปรุงกั๋นได้เน้อครับ จะแป๋งแปลงน้อยๆ จะอี้ก็ได้นะครับ กั๋นน้ำท่วมครับ ฝนตกมาครับ เฮาจะระบายน้ำได้ดีตวยนะครับ แล้วปูเฟียงก็บ่หนาบ่บางเกินไปครับ แค่นี้ครับ เอา พ่อแม่พี่น้องก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สาระดีๆ ผมจะนำมาบอกพ่อแม่พี่น้อง จะอี้เหมือนเดิมเน้อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ